สวัสดีค่ะร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะแม่ค้านะคะวันนี้จะมานำเสนอนะคะยางแบรนด์สมใจนะคะเป็นแบรนด์ของทางร้านเราเองนะคะแบรนด์สมใจค่ะ ก็ชื่อเดียวกับร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกที่เราทำก่อนนะคะแบรนด์สมใจค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นขนาด12 13 14 15นะคะรูในอยู่ที่6มิลนะคะเปลือกบางนะคะขอบบางยางหนายางยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะคะตัวนี้เนื้อนิ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เนื้อที่2ชั้นหรือจะเรียก3ชั้นก็ได้นะคะเพราะว่ามีตัวขีบขาวด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นรู6นะคะเรียกว่าสมใจ X1 นะคะเนื้อใสค่ะตัวนี้นะคะ12 มิลนะคะก็จะเป็นสีเขียวค่ะสีเขียวมิ้นท์นะคะ ลักษณะตามนี้เลยอันนี้ก็เส้นละ120 บาทนะคะ13 มิลค่ะจะเป็นสีม่วงนะคะ เส้นละ140 บาทค่ะ14 มิลนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เส้นละ150 บาท15 มิลนะคะจะเป็นสีน้ำเงินนะคะเส้นละ160 บาทอันนี้ พาราเดียวกันเลยนะคะ ทั้งประเทศ สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางหรือสั่งซื้อกับตัวแทนของทางร้านเราได้เลยนะคะก็มีอยู่ทั่วๆไปเลยนะคะในประเทศไทย สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอนานมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้เป็นสมใจ X1 เนื้อใสนิ่มนะคะรูใน6มิลนะคะเรามีอยู่หลายรุ่นนะคะแต่วันนี้ก็มานำเสนอในส่วนของสมใจ X1 เนื้อใสก่อนนะคะเราทำไซส์ละ1สีนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความงงนะคะสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะตัวนี้เนื้อยางยืดหยุ่นดีนะคะอายุการใช้งานนานนะคะ ยางยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะคะสามารถที่จะตัดสั้นได้นะคะสามารถที่ยืดดึงได้ แรงดีดดีนะคะอายุการใช้งานนานตัวนี้นะคะไม่เป็นขุยไม่เหนียวติดมือนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เราพัฒนาแล้วนะคะไม่เหนียวติดมือค่ะ สนใจก็ทักมาถามได้สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอนานนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางสนใจก็ทักข้อความมาได้เลยนะคะปลีกหรือว่าส่งก็ทักกันมาได้เช่นกันนะคะมี ร้านค้ามีราคาร้านค้าหรือว่าราคาช่างนะคะสนใจก็ทักมาได้ โอเคฝากแบรนด์สมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ